รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหันไปหยิบนมมาให้หันไปปุ๊บ โทษนะครับคุณยายแป๊บนึงนะ ดูให้ดีเวลาดูดูมามาตรงนี้ครับดูนะเวลาสอดเข้าไปถ้าสมมติเราสอดไม่ดีครับ ถ้าติดตรง เห็นไหมครับ รัดช่วงสะโพกครับรัดรัดให้แน่นๆเลยครับรัดบีบสะโพกห้ามแบะ ห้าใช่ครับ รัดตรง
หรือ
เอาแค่ผมบอกอ่ะ
หรือหรืออย่างบางคนนะ เราสมมติเราไม่คิดอะไรเราไปบอกว่าบางคนก็จะมอง
เนี่ยถ้ายกอย่างเงี้ยถ้าผมบอกว่าให้เดินไปท้ายสุดอะหนักไหม เวลา ปล่อยแขนตึง
น้ำเกลือ เราต้องเช็คทุกอย่าง เอาน้ำเกลือมาแขวนเสร็จปุ๊บเปิดหรือยัง